ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ ไอ แอม เก่งซ่านะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาทำอะไรกันมาก แค่มาสอนวิธีการปรับให้เป็นอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้มันเล่นง่ายๆแป๊บนึงครับ นี่ครับ เห็นลูกศรบอกตรงกลางไหมครับ นั่นแหละครับ จะทำให้เล่นง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปหาม้าแบบยังไงอะแค่เอาไอ้ตรงนี้ไปชี้ตรงม้ามันก็ขึ้นขี่ได้แล้ว ไม่ต้องรอให้ไอ้วงกลมแบบนั้นอะที่ทุกคนยังไม่ได้ปรับกันอะไปชี้ที่ม้า ให้มันยุ่งยากนะครับ นี่ครับดูนะ นี่ครับแค่เอาอันนี้ไปจ่อก็ขึ้นให้ให้ขี่ครับ วิธีการปรับก็ครับ ไปที่ Option แล้วก็มาที่รูปจอยนะครับ แล้วเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ที่ผมกดเล่นๆอยู่เนี่ยครับ ให้กดเปิดไปครับ ถ้ากดปิดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้เราต้องชี้ไปเลยอะต้องต้องชี้ไปเลยมือถึงจะขึ้นได้ ซึ่งลำบากลำบนมาก ให้เปิดไว้นะครับ
อันที่สามนะคะ อันที่สาม
ซึ่งเราก็แค่ชี้ไปแล้วก็ขึ้นได้แล้วพยศเหรอพยศเหรอฮะฮะพยศเหรอ วันนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย วู้